ห้องเกฟหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่
เกฟไม่ได้อยู่ Wisdom
อ๋อ
เอ๊ะแล้วใครอยู่วินดอมอ่ะต้น
แต่ว่านานๆทีเกรฟก็มาเหมือนกันนะ
เอ้า นี่คุณคะเรื่องพวกนี้เราค่อยคุยกันหลังเวทีดีไหมคะคุณคะ
เกรฟมาหาพี่มาให้พี่
อ๋อ
ช่วยร้องเพลง
ร้องเพลงนะ
เพลง
ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อ
ยังไงคะยังไงคะ
ว่าคอนโดดีๆแบบนี้เขาใส่เสื้อเชิ้ตออกกำลังกาย
ไม่พาชมเฉยๆพาชม
รู้มาก
แต่ละคนเขาก็มีแนวทางของตัวเอง
ไม่เขาก็ให้เกียรติคนดูที่นี่เพราะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องถ่ายไงคุณที่สำคัญคือให้เห็นภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดสระว่ายน้ำโอ้โหมีสวัสดิการเยอะแยะมากมายคุณอยากมีไหมคะคุณตี
ใช่ครับ ใช่ สนใจไหมเดี๋ยวเราแชร์กัน
สนใจคะไม่อะค่ะคุณอยู่คนเดียวเลยดีกว่านะคะจุดนี้ไม่น่ามีใครอยู่ด้วยได้นะคะตรงจุดนี้คุยยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะบางทีนะคะ
แล้วแต่
อะไรมา หลายคนยิ่งงงค่ะว่าเอ๊ะเราออกมายืนทำอะไรพูดคุยกันไปมานะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ค่ะที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีทุกๆคนค่ะเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมนอกจากความสุขแล้วก็ต้องมีของเล็กๆน้อยๆนะคะที่ระลึกกันนะคะ
ใช่ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
นี่คือของ